สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนบ้านชายทะเล วันนี้เราจะมาดูวิถีชีวิตการออกเรือของชาวประมงที่นี่กันค่ะ ชาวบ้านนะคะจะทำการออกเรือกันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อไปยังจุดที่อุดมไปด้วยปลาและกุ้ง เมื่อถึงจุดหมายแล้ว ชาวบ้านจะทำการวางอวนทิ้งไว้ในทะเล โดยใช้เวลาประมาณครึ่งวัน พวกเขาจะปล่อยอวนลงในน้ำและปล่อยให้มันลอยไปตามกระแสน้ำ และเมื่อวางอวนในน้ำหมดแล้ว เชือกที่เหลือก็จะทำโยนไปในน้ำทั้งหมด และจะทำการวางทุ่นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าอวนตรงนี้เป็นอวนของตนเองค่ะ หลังจากเวลาผ่านไปสักพัก ก็จะเริ่มการสาวอวนขึ้นเรือ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการวางอวนวันนี้ค่ะ เมื่อสาวอวนเสร็จแล้ว ก็จะทำการวิ่งเรือเข้าสู่ฝั่ง เวลาในการวิ่งเรือจะนานหรือไม่ก็จะขึ้นอยู่กับระยะทางที่เราวิ่งออกไปวางอวนครั้งแรกนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทางในการวิ่งเรือเข้าสู่ฝั่งค่ะ เมื่อเรือใกล้ถึงฝั่ง คนบนฝั่งก็จะช่วยกันนำไดเรือมาวางเป็นแนวยาว เพื่อจะทำการรองรับเรือนั่นเองค่ะ อีกอย่างที่พลาดไม่ได้คือการทาน้ำมันจาระบีค่ะ อีกวิธีที่จะช่วยผ่อนแรงในการเข็นเรือก็คือการใช้สลิงดึงเรือขึ้นสู่ฝั่งไปยังที่จอดเรือนั่นเองค่ะ และเมื่อสังเกตเห็นเรือที่อยู่ในทะเลใกล้ถึงฝั่ง ชาวบ้านก็จะทำการรวมกลุ่ม และบางคนก็ทำการหยิบไม้ และมาเหยียบไดเรือ เพื่อไม่ให้ไดนะคะ ไหลไปตามน้ำทะเลที่ซัดขึ้นฝั่ง และจะทำการถือไม้ขวางกันเป็นแนวยาว เพื่อทอดให้เรือขึ้นฝั่งค่ะ และจะมีสัญลักษณ์การชูมือขึ้นไปในแนวตรงนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคนขับเนี่ยจะต้องให้หัวเรือตรงกับมือที่ชูขึ้น จะเป็นการนำเรือเข้าระหว่างไดเรือพอดีนั่นเองค่ะ เมื่อถึงฝั่งแล้วก็จะทำการนำสายสลิงไปคล้องกับสายเชือกตรงหัวเรือ เพื่อทำการนำเรือขึ้น หลังจากนั้นก็จะทำการรับเรือลำต่อไปจนครบทุกๆลำ เมื่อรับครบทุกลำแล้วก็จะทำการเก็บไดเรือของตนเองเพื่อไม่ให้น้ำซัดขึ้นถึงนั่นเองค่ะ และเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็จะทำการมาปลดอวน ปลดปลา ปลดกุ้งที่ติดอวนมา ทำการปลดออกจากอวนจนหมดนั่นเองค่ะ เรามาลุ้นผลผลิตที่ได้วันนี้กันค่ะ ได้กุ้งเยอะเลย หลังจากนั้นก็จะทำการเก็บกุ้งนะคะ ใส่ลงไปในถังจนหมด เมื่อทำการเก็บเสร็จแล้วต่อไปเราจะนำปลาและกุ้งไปขายค่ะ อย่างแรกที่เราจะต้องขายเลยก็คือปลา เนื่องจากปลาเนี่ยเราไม่ได้แช่น้ำแข็งมา อาจจะทำให้บางอย่างเนี่ยเน่าเสียได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นจึงต้องขายก่อน เนื่องจากจะได้ไม่ลดราคาปลา เมื่อขายปลาเสร็จแล้ว ต่อไปเราทำการเดินทางไปขายกุ้งกันต่อ เมื่อถึงเพรับซื้อกุ้งเราก็จะทำการเทกุ้งออกจากถังเพื่อเป็นการสะเด็ดน้ำ เมื่อทิ้งไว้สะเด็ดน้ำสักพักก็ทำการนำกุ้งเนี่ยมาเทรวมกันทุกตะกร้า และจะทำการแยกไซส์เป็นไซส์ต่างๆอีกทีค่ะ เมื่อขายของทุกอย่างเสร็จก็ถือว่าภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นค่ะ และนี่คือการทำมาหากินในแต่ละวันของชาวประมง ที่เต็มไปด้วยความพยายามและทุ่มเท แต่ชีวิตถึงจะเรียบง่ายแต่มีความแข็งแกร่งนั่นเองค่ะ